สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักของชบาแก้ว วันนี้ชบาแก้วจะมาเล่าเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับ จี พี เอส ให้พี่ๆน้องๆได้ฟังกันนะคะ ชบาแก้วคิดว่า พี่น้องหลายๆท่านก็เคยได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง จี พี เอส พาไปเจอเจอเส้นทางแปลกๆจนเกิดเรื่องราวหลอนๆมาก็เยอะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่ชบาแก้วอยากมาเล่าให้พี่น้องฟัง ไปฟังกันเลยค่ะ เสียงหวานใสของ จี พี เอส ดังขึ้น เลี้ยวซ้ายข้างหน้าค่ะ ณัฐพลขับรถตามเสียงนั้นอย่างว่าง่าย เขาเพิ่งซื้อรถมือสองมาใหม่เอี่ยม และระบบนำทางนี้ ก็เป็นของแถมที่เจ้าของเก่าทิ้งเอาไว้ให้ ณัฐพลไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเขาต้องเดินทางไปทำธุระ ที่ต่างจังหวัด และไม่คุ้นเคยเส้นทางแถบนั้นเลย คืนนั้นท้องฟ้ามืดครึ้ม ไม่มีแม้แต่แสงจันทร์ส่องนำทาง ถนนสองข้างทางเปลี่ยวร้าง มีเพียงป่าทึบที่ดูน่ากลัว ณัฐพลเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย แต่ก็ปลอบใจตัวเองว่า คงเป็นเพราะบรรยากาศมันดูวังเวงเกินไป อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาค่ะ เสียง จี พี เอส ยังคงทำหน้าที่อย่างขยันขันแข็ง ณัฐพลเลี้ยวขวาตามที่บอก แต่สิ่งที่ปรากฏตรงหน้ากลับไม่ใช่ทางหลวงที่เขาคาดหวังไว้ มันคือถนนลูกรังแคบๆที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อ เฮ้ย นี่มันทางอะไรกันเนี่ย มายังไงวันเนี่ยกูณัฐพลบ่นพึมพำเขาพยายามมองหาป้ายบอกทาง แต่ก็ไม่พบอะไรเลย นอกจากความมืดมิด และต้นไม้สูงตระหง่านที่ยืนต้นเรียงรายคล้ายกำลังจ้องมองเขาอยู่ โปรดขับตรงไปข้างหน้าค่ะ จี พี เอส ยังคงสั่งการด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ณัฐพลตัดสินใจเชื่อมันอีกครั้ง เขาขับรถไปตามถนนลูกรัง ด้วยความระมัดระวัง แต่ยิ่งขับลึกเข้าไปเท่าไหร่ บรรยากาศก็ยิ่งน่าขนลุกมากขึ้นเท่านั้น ทันใดนั้นเสียง จี พี เอส ก็เปลี่ยนไป จากเสียงหวานใส กลายเป็นเสียงแหบแห้งที่ฟังดูเหมือนคนแก่ ตรงไป ตรงไป ไปหาพวกเรา ณัฐพลใจหายวาบเขากดปิด จี พี เอส ทันที แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่ในหัวของเขา ไปหาพวกเรา ไปหาพวกเรา เขาพยายามตั้งสติและมองหาทางกลับ แต่ถนนลูกรังนั้นช่างวกวนและเหมือนกันไปหมด ณัฐพลเริ่มรู้สึกเหมือนจะหลงทาง เขาจอดรถข้างทาง และพยายามโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ แต่โชคร้ายไม่มีสัญญาณใดๆทั้งสิ้น ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของเขา ณัฐพลตัดสินใจลงจากรถเพื่อสำรวจรอบตัวเขา เขาเดินเข้าไปในป่าเล็กน้อย และสิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้เขาขนลุกซู่ มันคือซากปรักหักพังของหมู่บ้านเก่าแก่ ที่ถูกทิ้งร้าง บ้านเรือนผุพัง เต็มไปด้วยเถาวัลย์และมอส สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่ภายในซากบ้านเหล่านั้น พวกเราอยู่ที่นี่ มาหาพวกเราสิ เสียงกระซิบแว่วมาตามลม ณัฐพลหันไปมองรอบๆแต่ก็ไม่มีใคร เขารีบวิ่งกลับไปที่รถและสตาร์ทเครื่องยนต์ แต่เครื่องกลับไม่ติด ณัฐพลพยายามสตาร์ทซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเราไม่ให้เธอไปไหนหรอก มาหาพวกเราสิเสียงแหบแห้งดังขึ้นมาจาก จี พี เอส ที่มันดับไปแล้ว ณัฐพลหันไปมอง มันสว่างขึ้นมาเอง และปรากฏภาพของใบหน้าที่เหี่ยวย่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่แสยะออกมาได้น่ากลัว ณัฐพลกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว เขาพยายามเปิดประตูรถเพื่อที่จะวิ่งหนี แต่ประตูกลับล็อกโดยอัตโนมัติ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของพวกเรา เสียง จี พี เอส กล่าวก่อนที่ความมืดมิดจะกลืนกินทุกอย่าง หลังจากนั้นไม่มีใครเคยเห็นณัฐพลอีกเลย มีเพียงรถมือสองที่ถูกทิ้งร้างอยู่บนถนนลูกรังสายนั้น พร้อมกับ จี พี เอส ที่ยังคงทำงานอยู่ และเสียงหวานใสที่คอยนำทางผู้คนให้หลงเข้าไปในป่า ข้อควรระวัง เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งมา เพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับฟัง และอย่าเชื่อถือ จี พี เอส มากเกินไป ในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย <laughs> เรื่องนี้นะคะชบาแก้วต้องขอขอบคุณ กลุ่มล้อมวงอ่าน ประสบการณ์สยองขวัญที่นำเรื่องราวสนุกๆมาแชร์ให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ ขอบคุณค่ะ